นี่คือวัดกุฎแหครับตรงนี้ก็คือเป็นทางเข้าวัด ก็เป็นเลขเจลเข่เห็นไหมไอ้เจ้มีฟันเทนะ่าไหร่นับเอาแล้วกันมีฟันกี่ซี่นะน้ำเป็นฟันเลยดีกว่าไหมผมว่านะครับก็มีคนสัญจรนะมาขอเลขขอเบอร์กันไม่ขาดสายเลยว่าอย่างนั้นก็ได้นะท่านผะู้ชมนี่คือนี่คือเป็นรัวนร้วเป็นรั้วเป็นไอ้แค่หมดเลยท่านผะู้ชม เขาเรียกว่าท่อมทุนมหา,าศาลก็ว่าได้อาจารย์กำลังสร้างสางสลาหลังใหญ่อยู่ท่านผู้ชม นี่ก็จะเป็นนิเคที่อยู่นะครับแล้วก็เขาบอกว่าเคเนี่ยให้มองในลูกตานะครับมองลูกตาแล้วขอโชคขอลาบ นะตัวตัวใหญ่เนี้ยตัใหญ่มากนถ้าเจอตัวจริงแล้วตัวใหร่ตัวมันเมื่อนี่ท่านกำลังสร้างสนลาอยู่ด้วยนะนประมาณหนึ่งล้านบาทครับตกแต่งเ็เสร็จตัวนี้ก็คือสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์นะที่คนก็มาขอโชคขอลาบนะครับ กาขอว่าตรงไหนบางคนถามนี่แหละเนี่ยตัวนี้ตัวเก่าแก่เลยนะที่เป็นองค์เก่าแก่ที่อยู่ที่นี่นี่นะดูเจอมเห็นไหม

อันไม่ได้มีตัวนึงดูให้หมดฮะ เม่งกอนเนี่ยนะเขาจะมีบ่อเนี่มันมาเองนะแล้วจะมีเข้มมาอยู่นะงัวที่มาเลี้ยงแบบนี้ไม่ได้นะเออมันกลากกินน้ํามากินลาบคอไปเลยนะเขาเล่ามาเยอะมากนะครับก็เลยต้องปู่พี่บู์ท่านมาปราบเปานะครับมาปราบชาวบ้านเดือดร้อนนะครับ พิบูลบางคนไม่รู้จักนะเดี๋ยวเราจะพาท่านมารู้จักนะครับนี่คือเป็นแพงกำแพงแล้วก็เป็นรั้วในตัวเลยให้ม้ชมนะครับนี่จะเป็นฐานที่ที่เขาก่อสร้าง ารมเย็นทีเดียวนี่เขาอังกอสร้างยังไม่เสร็จนะให้มาชมเนี่ยเขาหล,ลังลานปูนนี้เดินไปไหนเลยไอเคต้องอยู่กับน,น้ำให้น้ำมาแล้ว งานก่อสร้างจรเข้ที่บึงตรงนี้เลย